อายุจักปีแล้วตัว
อายุ 17
โอ้17 17สีขาว
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเลยเด้อทุกคน
เห็นบ่นะเสียงอ้อนขนาดนี้ถ้าคุณไม่กดนะแสดงว่าคุณ ไม่มีความรัก เอาละครับวันนี้ก็มาถ่าย MV เพลงโอ้หลายเพลงเลยเนาะ รอชมในช่อง จุกกู้สตูดิโอเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้จะ ไป ทำความรู้จักกับนักร้องใหม่แล้วก็พระเอก แล้วก็ เป็นตัวประกอบเนาะฮะ มาตามมาตามมา ตามมาเนี่ย มียังเนี่ย โอ้อันนี้คนเก็บของคนเก็บของ
คนเยอะ
คนเก็บของไปใช้เลยมาโอเคเอาไม่ต้องซาเสียเวลามาเลย
ย่าแล้วบ่
เอาทำมาไก่เนาะอันนี้คือ
เอ
มาแจม
แลนปลาขา
คือมาแจมน้ำหมาตัว
เออมันขอเจียมน้ำเพิ่นหน่อยจังหน่อย
ขอแจมนะโอเคนะฮะขอแจมเช็คไมค์ แนะนำตัวนะ
เอ
เอ
น้องเอ อายุจักปีแล้วตัว
อายุ 17
โอ้17 17สีขาว <laughs> โอเค17สีขาวมีความรู้สึกอย่างไรมา ถ่ายเป็นพระเอก
มวนบ่เคยมาสถานที่แบบนี้
รู้สึกม่วนและก็ตื่นเต้น
ม่วน ตื่นเต้น
แบบ ดีใจที่ว่าได้มาถ่ายแบบ MV
โอเคนะฮะยินดีที่ ได้น้องเอร่วมทีมงานกับ ทีมจุกกู้สตูดิโอเนาะต้องขอขอบใจหลายเด้อนะฮะคนต่อไป
หลวงวันนี้มื้อนี้มาถ่าย
ดวงวันนี้
MV เพลงเทวดาฟ้าเอ่ย
เทพดาฟ้าเอ่ยโอ้โห
ฝาก
อันนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเลยเด้อทุกคน
เห็นบ่นะเสียงอ้อนขนาดนี้ถ้าคุณไม่กดนะแสดงว่าคุณ ไม่มีความรัก <laughs> โอเคคนต่อไปเนาะคนต่อไปนี่เป็นคนพาร์ทไทม์ก็ได้เนาะสิว่าพาร์ทไทม์ก็ได้เป็นตัวประกอบที่จำเป็นที่สุดนะซื้อหยังเอ่ย
ซื้อปลา
ซื้อปลานะฮะซื้อปลาน้องปลานะฮะกินได้ป่ะเนี่ยน้องปลา <laughs> กินได้ผมกินตั้งนานเนี่ยนะโอเคเป็นหยังอายุจักปีเอ่ย
เดี๋ยวรู้
7 ปี
17 ปีเท่ากันมันเป็นจังไดมาแสดง
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้เนาะ
ก็ม่วน
น้องมันว่าตัวสั่นน้องมันว่า
เหมือนว่า
ม่วน
รู้สึกว่า เก่งบ่การที่บอกบทไปยัง
เก่ง
เก่งได้เนาะ แต่ว่าผ่านไป ในเพลงนึงเดียว เป็นจังไดล่ะ โล่งอกโล่งใจ
โล่งอกโล่งใจ
คิดว่าเที่ยวหน้าสิมาร่วมทีมงานนำบ่
ห่วง
<laughs> เว้าคือบ่เต็มใจเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องพี่น้องฮะการที่เฮาทีมงานเฮาเป็นที่
ฮะ แล้วแล้วบ่สัมภาษณ์นำติ
มันยังเด้อเฮ้ยเขามันบ่
ฮะ อ้าวเขา
มาแต่ไสอีกแล้ว
เกี่ยวบ่เกี่ยว
อ้าวบ่เกี่ยวบ่
คนขี่ออกมาแต่ไสแล้ว
ไปไปไป
อ้าว
หน้าที่เจ้าไป
อ๋อสิฝากผลงานด้วยกันหน่อยฝากผลงานฝากผลงาน
ไปแต่งตัวไปแต่งตัวไป แต่งตัวอัดเพลงก่อน
แต่งตัวบ่
เอ้ยแต่งตัวไป ไปไปเอานะครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องนะฮะฝากด้วยนะครับนะฮะทีมงานวันนี้มากันเกือบ10เอ้ย เกือบ10ชีวิตเนาะ
แล้ว
<laughs> แต่ว่าผมมาน้องสมแต่ก็ดังเดนจาปานะครับ อีกอย่างนะครับ เพื่อนๆนะฮะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลัง เอ๊ะบอกไทยขั้นแขว เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงาน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ